เดี๋ยวนะแป๊บ มาแล้วมาแล้วโอ้ สาวภูเขา สุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอดถึง <laughs> สาวบนก็รออยู่เป็นแถว
แต่ว่าได้องค์ประกอบเพิ่ม ได้แบบว่า background นะ อันนี้เท่ดีจังเลยเล่นเล่นหิมะเนี่ย
หนาเป็นเม็ดเป็นฟุต ไปเดินไป
จุดชมวิวบริเวณนี้นะถือว่าเป็นจุดสูงสุดที่เราขึ้นกระเช้าขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วก็ต่อด้วยรถไฟฟันเฟืองขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นะก็เดินเท้าเราสามารถมองเห็นยอดเขาจุงฟราวที่อยู่เบื้องหน้าขณะนี้อย่างสวยงามปกคลุมด้วยหิมะ ที่จริงจุงฟราวนี่สูงประมาณ 4,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลขึ้นไปยอดจริงๆก็ได้แต่จะต้องใช้เวลาอีกนาน
เต็มไปด้วยหิมะ
นะและมีเส้นทางที่ค่อนข้างจะสูงเราไม่มีเวลาพอจึงมาขึ้นยอดเขาข้างเคียงที่ตรงนี้เพื่อมองดูยอดจุงฟราว
ลดหลั่นกันลงไป
Top of Europe
พวกเราเดินไปโน่นละ
และเสร็จแล้วหลังจากชมวิวได้เวลาอันสมควรคณะเราก็เดินทางกลับลงมาสู่เบื้องล่างตาม ลักษณะคล้ายๆเดิมนั่นก็คือนั่งรถไฟ ฟันเฟืองลงมาแล้วมาต่อด้วยกระเช้าอีกครั้งหนึ่ง จึงลงมาสู่บริเวณพื้นล่าง
อยู่ไหนเลยเนี่ยหาไม่เจอในจอเลย
มันต้องลดน้ำหนักเนาะ ต้องทิ้ง
ตอนนี้เราก็มาทานอาหารกลางวันปิกนิกกันนะครับ
และ ในเวลาเดียวกันก็เป็นเวลาที่ได้เวลารับประทานอาหารกลางวันกัน
อยู่ที่ บ่าย 2 โมงอาหารเที่ยง
ฉะนั้นวันนี้คณะเราก็รับประทานอาหารกลางวันอยู่บนยอดเขาท่ามกลางหิมะ
นะวันนี้ปิกนิกปิกนิก ที่ข้างรถ
ด้วยบรรยากาศเรียกว่า
ปิกนิกครับปิกนิก
ปิกนิกกันอยู่บนยอดเขาแห่งนี้
สีสันสวยงาม
ทุกคนก็ชื่นมื่นสนุกสนานเบิกบานกันีท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นเยือกของหิมะเช่นเดียวกัน
สำคัญก็คือม เบียร์อยู่ด้วยเนี่ย ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้
ไม่มีอะไรดีไปกว่าสิ่งที่เห็นอยู่นี้เพื่อกระตุ้นความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย
ช่อง 9กำลังถ่ายทอดทีวีครับ ปิกนิกตอนนี้กำลังปิกนิกกันอยู่กลางหิมะหุบเขาโล โน่นบางท่านก็ได้ที่แล้วไปซ่อนอยู่ตามป่าแล้ว นัวเนียนัวเนีย นี่ เนี่ย วันนี้ปิกนิกและอร่อยอร่อย มาแล้วมาแล้ว โบกไม้โบกมือใหญ่เลยนะ นี่หนุ่มๆเราสุดยอดเลย
ครับ
อาหารกลางวันกันวันนี้สุดยอด อยู่ที่สวิตไฟ ที่ไม่มีล้อก็เลยมีแต่เฟืองขึ้นบนไต่บนหิมะ เรามานั่งทานอยู่บรรยากาศของท่ามกลางหิมะอีก อุณหภูมิอยู่ประมาณ 2-3 องศานะฮะ ไม่มีอีกแล้วนอกจากประเทศไทย ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวเอาเรียบร้อยเดี๋ยวได้ รายการยุ้มรายการสมสัว โน่นกำลังถึงยังยอดเขาโน่นทิลิสนะ โอ้ก้อนหินก้อนที่หนึ่ง กินกันอย่างมีความสุขอยู่ท่ามกลางบรรยากาศหุบเขาจุงฟราว ส่วนนี้ก็กำลังปรึกษาหารือกันว่าจะทานอะไรต่อ นะมื้อเที่ยง หน้ามาหน่อยครับอาหารกลางวันอยู่ปิกนิกอยู่หุบเขาสุดยอด นะสุดยอดเลยยกนิ้วให้นั่นมาเลย
หายหิวแล้ว
โชว์ไส้กรอกครับเห็นเช็ดปากเช็ดอะไรแล้วประจำอิ่มแล้วนะเนี่ย กินต่อนะครับ กลุ่มนี้เป็นไงบ้างกลุ่มนี้หันหน้ามาหน่อย มาจุงฟาว